สวัสดีครับ ช่อง ครูรถคูโบต้าซิ่งครับ คลิปนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะ ครับ วันนี้พามาใส่เบ็ดครับ พามาใส่เบ็ดอยู่อยู่หน้าครับ เเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับวันนี้ สิเป็นจังได ซื้อฮวกมาสองร้อยสิคุ้มค่าฮวกบ่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูฮวก โอ้ ซื้อมาสองร้อยครับกิโลหนึ่งนะครับ กิโลละสองร้อยบาท กับเป็ด เป็ดเอามาหลายโพดอยู่ครับ นะครับ วันนี้ก็สิมานอนอยู่เถียงนาครับ นี่ครับเถียงนา มากับหลานชายสองคนครับ บรรยากาศมา มาลุ้นครับสิคุ้มคุ้มค่าฮวกบ่นะครับวันนี้ น้ำบ่มีนะครับน้ำแห้งนะครับน้ำแห้ง นะมันมีคลองอยู่กลางนาครับสิใส่ไปตามคลองหน่อยๆอยู่กลางนานะครับ มาเบิ่งกันวันนี้สิเป็นยังไงครับ มาเบิ่งว่าสิใส่จักหลังนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับ ครับสำหรับสภาพไม้นะครับ <laughs> ไม้มื้อนี้ก็ บ่ค่อยมีน้ำนะครับน้ำหน่อยๆน้ำ น้ำมันเริ่มแห้งนะครับ พอดีอยู่หน้ามีฝายปิดนะครับฝายหน่อยปิดน้ำไว้ ก็เลยมีน้ำอยู่นิดนึงนะครับ นี่ครับก็สิใส่ไปแบบนี้ครับใส่น้ำหน่อยๆเลยครับให้มาลองเบิ่งนะครับ นะครับหลานชายสองคนครับ เอามาฝึกวิชา เอามาฝึกวิชาทำมาหากิน มาลองเบิ่งเนี่ย อนุบาลสามขวบกับปสามครับ นี่ โอ้ นี่ครับก็มีประตูน้ำอัดน้ำไว้ นี่ ข้างบนบ่มีนะครับข้างบนบ่มีน้ำมีแค่นี้มีตรง ที่อัดน้ำไว้นะครับ พอดีเมื่อคืนลงมานะครับได้ยินเสียงปลาสวบก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับนะเดี๋ยวสิมาลองใส่ไปเลยครับ นะเดี๋ยวสิให้สมุนสองสมุนลองใส่เบิ่งครับ นะครับ เดี๋ยวปักเบ็ดก่อนครับนี่แหละก็สิปักไปน้ำ กันแท้นี่แหละครับที่มันมีน้ำนะครับ กับข่าง อันนี้บ้านผมเอิ้นห้องห้องเหมืองนะครับห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำพากลางน้ำมาแต่พูนครับพา พาลงไปเรื่อยๆครับ พาไปพูนไปลงไปหาหวยนะครับ
ลุงโดดแล้วตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
เออเออปักไปปักไปเดี๋ยวมันก็กิน นี่ครับให้นายพรานหน่อยล่องเบิ่งครับ ปักให้มันลงน้ำด้วยนะ ครับ เงย อันนี้ให้อ้ายครับ ให้พี่ชายเป็นคน ปักให้ เหยื่อฮวก เออแหละเบาๆระวังโดนมือด้วย อืม ปักไป พี่โดนไปตรงนั้นน่ะ ตรงกลางตรงนั้นปักลงตรงนั้นมันมีตรง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิสุคุ้มค่าฮวกบ่ <laughs> อันนี้เป็นแพที่ผมตรงปลานะครับแต่ถ้าเปิดไล่เบิ่งในคลิปนะครับ ก็สิมีแพไอ้คลิปที่ผมลงไปบาง สองสาม ปีที่แล้วนะครับก็มีเนี่ยครับตรงนี้ครับที่ตรงแพนะครับที่ได้ปลาหลายๆนะครับแต่ปีนี้บ่มีน้ำครับ ปีนี้น้ำแห้งนะเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ นะครับหน้าผู้อื่นบ่มีน้ำนะครับมีแต่หน้าผมนี่แหละเพราะเนี่ยผมมีประตูเฮ็ดประตูลงทุนในประตูปิดน้ำไว้ มีอยู่สองประตูนะครับ อันนี้หน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่งจะอยู่ข้างล่างพูนครับแต่มีประตูน้ำกันเดี๋ยวจะลงไปใส่ข้างล่างกันครับเดี๋ยวมาลุ้นครับ เดี๋ยวขอเวลาปักเบ็ดก่อนตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ อย่าไปเล่นมันเดี๋ยวมันตายอย่าไปเล่นมันนั่นเดี๋ยวมันโดดออก เบ็ดน่าจะใส่บ่เบ็ดนะครับเบ็ดเอามาหลายพื้นที่ใส่บ่หลายครับ อ่ะเดี๋ยวปักเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมือแรงครับ เหมือนครับพี่น้อง ปักบ่ทันไปหอดใสอยู่ครับนี่ ปลากินน้ำกลนเลยครับ โอ้ใสสวยนะครับ เออ กำลังพอปน นี่ครับ เออเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตัวนี้มาเปลี่ยนก่อน นี่ครับ ปลาใสสวยเลย บ่ทันปักไปมาใส่มาใส่อยู่ครับ กำลังปักวนไปวนมาปลาก็กินไปน้ำกลนอ่ะ ได้แล้วครับแต้มแรก
ลุงกินเบ็ดแล้ว
เออเอาก่อน นะ
กิน เบ็ดหนึ่ง
โอเคครับ ถือเบ็ดตัวนี้ไปด้วยถือปลาไปด้วยนี่ป๊อด นี่ครับ นะเดี๋ยวจะสิปักตัวไม้แท่นไว้ครับ
เย้ปลา
ได้แล้วครับแต้มแรก
ลาลา
อ่ะ
ลา
ปักไว้ขึ้นครับ
แล้วได้ปลาแล้ว ลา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 
ภาพอาจสิสั้นๆได้จักหน่อยนะครับพี่น้อง ขออภัยนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงปลาสวบบ่เนาะครับเนี่ย อ่ะนะครับ นี่ครับพระท่านได้ไปใส่อยู่ <laughs> ปักกลับไปกลับมานี่ครับปลาสวบทั้งกดเลย พอเอาไว้นั่นอย่าอย่าเพิ่งไปทำมัน ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพา ไปยามเบ็ดครับ เบิ้งส่งแล้วบ่บ่คือครับเสียดายฮวก เดี๋ยวหวกเมื่อไปหมกดีกว่าครับ นะ ซื้อหวกมาตั้งกิโลหนึ่งนะครับ ซื้อหวกมาตั้งกิโลหนึ่ง น้ำ เบ็ดก็ใส่บ่เบิดครับเบ็ดใส่ได้อยู่สามสิบกว่าหลังนะครับ น้ำบกก่อนครับน้ำบกก่อน เนี่ยตอนใส่บางแรงก็ได้ เป็นแมงดาตัวหนึ่ง กับปลาคอตัวหนึ่งพอดีครับปนใส่กัน ไหม เสียดายหวกครับเดี๋ยวเอาเมื่อเอาหวกไปไว้หมกดีกว่านะครับ บ่คุ้มนะครับ เอ่อเดี๋ยวสิพาไปยามครับยามรอบหนึ่งกับสิเมื่อนะครับ ไปครับ
หลัง
ป่าครับพี่น้อง ปลาคอนะครับ ฮะ ปลาขาว ปลาซิวนะครับ กระปู กำลังกินบักหอย สบายใจ ปลาคอนะครับ ถือแพร่นะแต่บ่เอาไว้เอาไว้นี่แหละครับ นี่ครับ น้ำบกนะครับ อันนี้คือแพที่ผมเคยถ่ายคลิปลงนะครับปีนี้น้ำแห้งนะบ่มีเลย ไปเดี๋ยวไปยามต่อครับ มาแล้วครับ <laughs> หลังจากยามมาสักพักอ่ะได้แล้วครับ ตัวหนึ่ง อืบเดี๋ยวนะครับ อืม สองสวยเอาไปนู่นเอาไปนู่นไปวางไว้นู่น กำลังสวยครับ ปลากำลังใส่งามๆนะครับแต่ว่ามันน้ำมันบกก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเอาปากไว้ก่อน เอามันเอาปากไว้ข้างบนปากไว้ข้างบน เออเอาลังใหม่เปลี่ยน นี่ พามาฝึกเออเอาเอาขึ้นข้างบนฝั่งที่มันจะตกเออ นี่ครับ ปลากำลังสวยๆ กำลังพบหลุ่นปนเลยครับ แต่ว่าน้ำมันเบิดนะครับ น้ำมันเบิดก่อน เนี่ยผมใส่ กลับไปกลับมาอยู่กันแท่นี่แหละครับสองสามกันแท่ มันมีน้ำอยู่แค่นี้นะครับ พี่น้องฟังเสียงปลาสวบนะครับ นะครับ เสียงปลาสวบปะปะปะแปะอยู่นะครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับตัวนี้ เอ้ย พอดึงขึ้นมาดิ ที่นู่นครับอยู่ฝุ่นเลยครับปลา ระวังระวังเงี้ยงมันได้เอาขึ้นมาข้างบนดึงขึ้นมาข้างบน อันนี้ระวังเอาเอาไปนู่นถือไปทางนู้นดิเบียงมาทางนี้นี่ครับ เอามานี่เอามานี่ อืม ปลาดุกครับตัวนี้ ปลาดุกปลาดุก โอ้ดินมาอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเอาไปนี้ก่อนนะครับ ปลากำลัง สวยๆครับ ปลาดุกครับตัวนี้ มาแล้ว นู่นตัวหนึ่งนะครับปลาคอครับ ไป รอบแรกหมานอยู่ครับพอได้ปนอยู่ พี่น้องฟังเสียงปลาสวบครับ ปุ่นครับ โอ้เสียงปลาสวบ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันน้ำมันหน่อยนะครับแค่นี้ เดี๋ยว มันอีกสิบห้าล้านยามรอบเดียวนะครับ วันนี้ก็สิพากลับบ้าน น่าจะ
ขอสอง
บ่คุ้มค่าหวกนะ
ปลาขอได้สองตัว
บ่คุ้มค่าหวก
กระดูกจะพุ่งได้
กลับบ้าน <coughs> ไปนอนอยู่บ้าน โอเคครับเดี๋ยวยามต่อไปครับ สองตัวแล้ว ปลาดุกใส่กำลังสวยๆเลย <laughs> ปูหลายครับพี่น้อง บ่ไหวครับบ่ไหว คุณ มีแต่กระปูครับ ปูหลายครับชูบ่ได้ แต่กลับบ้านแล้วครับ กระปูหลายโพดเปลืองหวกครับเปลืองหวก ไป มาดูครับผลงานรอบแรกเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวดูดูกัน นี่ครับยามรอบแรกเบ็ด สามสิบกว่าหลังครับ ปลาคอน้อย นี่ปลาคอกำลังงาม พอได้ปนครับ ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันครับพี่น้องบ่คือแล้วครับวันนี้ผิดพลาดแล้ว ก็พอได้ปนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เถียง เดี๋ยวมื้อเช้าเข้ามาเบิ่งกันใหม่นะครับ ถ้าสิมาเปลี่ยนหวกขึ้นนี่ <laughs> เสียดายหวกนะครับเอาหวกไปหมกดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมื้อเช้าว่าสิได้อีกบ่พอได้พอปนบ่ ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว มารอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ คันแท่หน้าก็ตัดแปลนสะอาดดีนะครับ น้ำมันบกเบิดก่อนครับพี่น้องครับ น้ำบกเบิดก่อน นะครับพี่น้อง <laughs> ผลงานรอบแรกครับ พอได้ปนอยู่ปลาคอกำลังงามๆสองตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็แมงดาตัวหนึ่งนะครับพอดีปนใส่กันนะครับ ฮะ กะกลับบ้านก่อนครับ มันกระปูหลายนะครับกระปูหลายเปลืองมันสิเปลืองหวกนะครับเสียดายหวกเนาะ เอาหวกไปให้ผู้เฒ่าหกมกดีกว่านะครับคน สมุนสองคนก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าพาเพิ่นมาฝึกเนาะ มาฝึกมา <laughs> เรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับ อ่ะ ครับบ่เป็นหยังนะครับมันผิดแผนเนี่ยผมมาเบิ่งมาเบิ่ง สองสาม มื้อที่แล้วนี่น้ำมันยังหลายอยู่นะครับ มามื้อนี้น้ำบกเบิดแล้วนะครับแล้งนะครับปีนี้บ้านผมแล้งนะครับ ปลาใหญ่น่าจะลงไปน้ำน้ำนะครับลงไปแล้วนะครับ เอ่อ สองสามมื้อที่ผมมาเบิ่งที่แล้วนี่โอ้ยปลาสวบนะครับในกันหน้าเต็มนะครับ ก็ติดภารกิจหลายอย่างครับทั้งงานโรงเรียนนะครับก็เลยเพิ่งได้มาเนาะ เลยเพิ่งได้มาหวกอยู่ในถังนะครับซื้อหวกมาตั้งกิโลนึงครับ ซื้อหวกมาตั้งกิโลนึง ว่าสิมาใส่คักๆนะฝุ่นเบ็ดก็เอามาเบิกหลายนะครับ เบ็ดมื้อนี้ได้ใส่แค่ประมาณสามสิบหลังนะครับใส่แค่แท่เดียวนะครับลบไปลบมานะครับปลา ถ้ายามเอาอีกก็พอสิได้อยู่ครับ แล้วก็ เอาซ้ำนี่แหละนะครับถือว่าพาเด็กหน่อยพาหลานมา เล่นทงเล่นท่านะครับ ยามมื้อเช้าก็สิมา ยามอีกนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาพอกันอีกตอนเช้านะครับเนาะ ตอนนี้ก็โอเคครับ กลับบ้านก่อน ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ <laughs> ได้อยู่ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่ง น้ำบกเบิดครับนี่ น้ำบกนี่ปะ น้ำมันบกครับคุณพี่น้องเบิ่งปลามันสิลง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง น้ำมันบกปลามันสิลง นั่นครับ นี่ พี่น้องได้ยินเสียงปลาสวบ ปลาจะลงครับเนี่ย คุณปลาสวบ ปลาจะลงไปในห้องเมืองนะครับ นี่บ้านผมเอิ้นห้องเมืองครับ เป็นคลองยาวลงมาแต่พูดไป แต่เบิ่งคลิปก่อนนะผมก็เห็นนะครับ แพนี่กับแพที่ตรงนะที่ถ่ายคลิปนะครับ แล้วสุปีน้ำมันจะไหลครับน้ำท่วมกันแท่นี้ปลาก็ลงไปพี่แต่ปีนี้น้ำแห้งครับน้ำบ่มี ฝนบ่เที่ยว พี่น้องฟังเสียงปลาสวบเด้อครับ ปลามันสวบหลายอยู่ครับแต่ว่า น้ำมันหน่อยกระปูมันหลายนะครับผมก็เลยบ่ใส่เสียดายหวกนะครับ เอาหวกไว้ไป หมกดีกว่านี่ครับปลาเบิ่ง มีแต่ปลาเลยครับนี่ปลามันจะลง ชืบ พูด นั่นครับ ปลามันกำลังจะหาทาง ลงครับน้ำมันจะบกนะปลาเขาก็หูสัญชาตญาณเขานะครับ คุณ นี่ครับ นี่ ปลามันจะลงนะครับ สัญชาตญาณเขา เขาก็หูคือกันว่าน้ำสิบกน้ำสิขึ้นนะครับฝนสิมา มันจะเตรียมตัวครับ โอ้ พี่น้องเบิ่ง ปลาจะบืนลงครับ นี่ บืนมาแล้วครับนี่ติดอยู่ในซอกนี่ก็มีครับนี่
ฟาดแหน่ แต่จะพากี่ พวกฟาดน้ำในยุ่งเชิง
จับค่อยๆจับ